สวัสดีครับ เอ่อมาแรงวันนี้นะครับ พอดีไปตลาดมานะครับเนาะไปหันใส่ป่านะครับ วันนี้ ครัวอาหารกับหนานศักดิ์นะครับ จะได้ มาปิ้งป่านะครับเนาะ ปลาที่ท่านหันอยู่นี่ก็คือปลาแก่งกานนะครับ อันนี้คือปลาแก่งกานนะครับ นี่คือปลาแก่งกานนะครับเนาะ แล้วก็จะมีปลามันมอดนะครับ อันนี้คือปลามันมอดนะครับ มีอยู่นี่ประมาณห้าหกตัวนะครับ ปลาที่ท่านหันอยู่นี่ก็คือเป็นปลาที่หายาก นะครับ หาได้ ตรงน้ำน่านกับน้ำว่านะครับเนาะ ปีหนึ่งจะขึ้นเหี่ยเตี้ยเดียวสองเตี้ยนะครับ เป็นปลาที่หายาก นะครับ วันนี้เขาจะมาปิ้งเป็นว่าปิ้งปลาแกงการกับปิ้งปลามันมอดเนี่ยเป็นว่าปกติคือเอาขี้ออกนะครับคือปิ้งปิ้งขี้ นะครับแล้วก็กินนะครับเนาะ ปลาเรานี่เนี่ย จะหากินด้วยการกินพืชนะครับ จะหากินตามพื้นดินเราไม่กินกินพืช น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นตะไคร่น้ำอย่างก็ดีนะครับ เป็นปลาที่หายากครับ แกงการท่านจะสังเกตว่าครับจะหันลายนะครับเนาะลายด้านข้างนี้นะครับ นี่คือปลาแกงการนะครับ ตัวกระบอกใหญ่ครับ ตัวหมอกสักนิ้วนิ้วปลายนะครับอันนี้นี่คือนิ้วของผมนะครับเห็นครับ เอานิ้วไปไปเทียบดูนะครับเนาะ แต่ตัวบ่ใหญ่ครับ ตัวหมอกนิ้วนิ้วปลายเนี่ยครับ เป็นห้องว่าหมอกปอล้ำนะครับเนาะอันนี้ก็คือปลามันมอดนะครับไม่ได้นี่ประมาณห้าหกหกตัวนะครับ ที่หันนี่คือปลาแกงการนะครับ พอดีไปตลาด บ้าน พะเนตรมานะครับ ตลาดบ้านซานนะครับเนาะ พอดีเขาได้มานะครับปลาเรานี่เนี่ยปีหนึ่งจะขึ้นเตี้ยครับจะจะขึ้นช่วงนี้ครับจะขึ้นช่วงช่วงประมาณเดือน เอ่อ กุมภาอย่างนี้ครับ หรือว่าต้นต้นมีนานะครับ ปีหนึ่งจะขึ้นประมาณเตือสองเตือนะครับ อันนี้เดี๋ยวเขาจะมาปิ้งกันนะครับ ตอนนี้ผมได้รีวิวให้ท่านได้พอนะมา ครัวอาหารกับหนานศักดิ์วันนี้ปิ้งป่ามันมอดกับป่าแกงการนะครับ จะได้กลับมาติดตามชมกันนะครับเนาะ ครับ อันนี้ป่าที่เขาปิ้งนะครับเนาะ เป็นปลามันมอดกับปลาแกงการนะครับ
ปลามันหมอกับปลาแกงส้ม
สังเกตพอเวลาปิ้งเราไฟจะลุกน้อยนะครับมันจะมีความมันของมันนะครับเนาะ ยกขึ้นน้อยครับ <laughs> ไฟแห้งไปหน่อย นะครับ เลยแตะพอดีนะครับ โอ้ความมันความมันของของปลาครับโอ้ต้องยกขึ้นครับ นี่ความมันของปลานะครับโอ้ใส่กำเดียว ไฟลุกเล่นนะครับ ครับ ตอนนี้ปลาเขาก็ สุกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูเหมาะครับ ครับพอครับ เอาปิ้งอย่างเหมาะเลยนะครับ ตอนนี้เขาจะเอามาเตรียมเอามากินนะครับเนาะ ในบะแลงวันนี้นะครับ ปลาที่ท่านหันนี่ก็คือปลาแกงกานนะครับเนาะ แล้วก็ปลา มันหมอดครับ ไอ้ตัวน้อยๆนี่คือปลามันหมอดนะครับเนาะ ปลามันหมอดได้ประมาณห้าหกตัวนะครับนี่ปลามันหมอดนะครับ อันนี้ก็คือปลาแกงกานนะครับ นะครับ ปลาสองชนิดนี้เป็นปลาที่หายากนะครับ เป็นปลาที่หายาก เขาจะเสาะหาได้ในช่วงบางฤดูกาลอันก็คือหน้าเนี่ยครับหน้าที่ปลาจะขึ้นนี่นะครับ อากาศ ประมาณเดือนห้าเดือนหกตั้งเหนือเขานะครับเนาะ นี่เขาจะมาลองมาจิ้ม ปลามันหมอดกันครับเป็นปลาตัวน้อยขนาดนี้นะครับ ปลามันหมอด การกินปิ้งปลาเขาปิ้งตุ้งขี้เนี่ยเป็นบอกว่าคือกับเกลือนะครับที่ท่านหันนี่ก็คือเกลือนะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมกับต้นหอมผักชีนะครับหลังบ้าน มากับเห็นน้อยนะครับ กินกับข้าว ปลาฮ้อนๆกินกับข้าวนึ่งเนี่ย ผมเหมาะครับ ผมเหมาะเลยนะครับ ขอแปลงกล้องหน่อยครับ อันนี้นะครับ ตัวน้อยครับเขาปิ้งนะครับ ปลานี่กินตึงก้างลืนหมดเลยครับกินตึงก้างกินตึง ขี้ปลานะครับเนาะเป็นปลาน้อยนะครับกับเกลือเห็นน้อยนะครับ ข้าวห่อนอุ่นๆกับตัวเห็นนะครับ ต้นหอม ผักชีครับ อืม ครับ อืม
ผักชี
นะครับ
ไม่ใช่หรอ
อันนี้จะเป็นปลา แกงกานนะครับเนาะ
ยังยังกินนะ
ปิ้งปลานะครับปลาแกงกาน
เออ
นะครับนี่เป็นปลาแกงกานนะครับกินเป็นขี้นะครับปลานี่นะครับ
เออ
อืม ผมเหมาะครับ ท่านทานเป็นตัวที่กินมดนะครับตึง ตึงกลางเกี่ยวได้ครับตัวมันเป็นปลาน้อยนะครับเนาะ เกี่ยวตึงกลางเกลือเสียน้อยครับ ปิ้งปลาน้อยต้องกับเกลือนะครับต้องเป็นเกลือเม็ดด้วยนะครับกับน้ำปลาบล้ำขาว ไปนี่นะครับ อืม ผมว่ากินน้อย นะครับ ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่น้อยครับตัวใหญ่มดนะครับ ครับ สำหรับ อี พี ในวันนี้นะครับเรามาปิ้งปลาแกงการนะครับเนาะ แล้วก็ปลา ไม้หมอดนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะจะได้จะได้ก็ขอฝากติดตามนะครับกดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเนาะจะได้ทำคลิป เขาต่อๆไปนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับเนาะ เราจะได้สะสรรหาเมนูมาเนี่ยตอนแรงครับหลังจากที่เลิกทำงานมาแล้วนะครับ เขาได้แวะกาดเขาปะอย่างล้ำๆเขาก็จะไปเนี่ยแล้วก็มาสู่ที่การกินนะครับปลานี่เป็นปลาที่หายากนะครับเนาะ ปีก็ได้กินเตี้ยนั่นนะครับ จะได้จะได้ก็ขอฝากทุกท่านไว้ เดี๋ยวนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ